สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มื้อนี้ยายวาดพาพี่พาน้องมาย่างชมดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะเนี่ย ยายวาดบ่ฮู้เด้อค่ะ ยายวาดมาย่างชมซื่อๆ เพราะว่ามันสวยงาม อะไรนะนี่ สวยมากเลยค่ะ ต้องไปศึกษาก่อน สวยสวยสวยค่ะพี่น้อง เนี่ย สวยมากค่ะพี่น้อง สวยมากค่ะ นี่ สวยงามค่ะ สวยจริงๆ ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ เสียงนกธรรมชาติค่ะ ดอกอะไรไม่รู้พี่น้องเอ้ย ยายวาดบ่ได้ไปศึกษามาก่อนนะคะเนาะ มาเห็นกะถ่ายเลย มาเจอก็ถ่ายเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสวย นี่ค่ะพี่น้อง อยู่ในหมู่บ้านค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวยายวาดจะพาไปดูดอกลีลาวดีสีชมพูค่ะพี่น้อง ลีลาวดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายวาดพาพี่พาน้องมาฟังเสียงนกธรรมชาติ แล้วก็ถ่ายดอกไม้สวยๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมแล้วค่ะเนาะ อันนี้ยายวาดฮู้อยู่ว่าเขาคือลีลาวดี ดอกไม้หลายๆ อย่างเราไม่ได้เรียนรู้มา เราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปต้องไปศึกษาก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาคือดอกอะไรมั่ง บางดอก บางดอก บางดอกเราก็รู้พี่น้อง ฟังเสียงนกเด้อค่ะเด้อ เสียงนกธรรมชาติค่ะพี่น้อง อันนี้คือดอกลีลาวดี พอสิฮู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่ในหมู่บ้านค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆ เลย สีสวยหวานแหววเลยค่ะ ยายวาดมาถ่ายธรรมชาติ ดอกไม้สวยๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ฟังเสียงนกเสียงกาไปเด้อค่ะเด้อ เสียงนกอยู่เทิงต้นแคพุ้นค่ะพี่น้อง ว้า หลายขนาดเลย มีแต่นก ยายวาดกะบ่มีแนวสิถ่าย แต่ว่าชื่อดอกไม้นี่ยายวาดก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ชื่อมันอีหยัง ชื่ออะไร ชื่ออะไร มันก็มีหลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวยายวาดสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บางดอกยายวาดก็สิฮู้จักชื่อ บางดอกยายวาดก็สิบ่ฮู้จักชื่อเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง FC อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปศึกษามาเนาะค่ะเนาะ ยายวาดก็คนบ้านนอกบ้านๆ ธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่มีความรู้อะไร ยายว่ายังไม่ได้ว่าจะมาถ่าย พอดีมาเจอพี่น้อง พอดีมาเจอดอกไม้สวยๆ ยายวาดก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศค่ะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มีแต่ดอกไม้ค่ะ กับเสียงนกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เสียงนกธรรมชาติพร้อมดอกไม้สวยๆ นะคะ เดี๋ยวยายวาดจะพาไปดูอีกค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง จักว่าดอกอีหยังนั่นก็ได้ ยายวาดบ่ฮู้คือกันค่ะ ลีลาวดีสิมีทั้งสีขาว สิมีทั้งสีชมพู สีเหลือง สีแดง มีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายวาดถ่ายอยู่ในหมู่บ้านค่ะพี่น้อง ซอยตามหมู่บ้านค่ะพี่น้อง ถนนตามหมู่บ้าน ดอกไม้มีหลายอย่าง ดอกไม้หลายพี่น้อง ไป เดี๋ยวยายวาดพาไปเบิ่งอีกว่าดอกหยัง ดอกอะไรนั่นดอกอะไรนั่นดอกอะไร อันนี้คือลีลาวดีสีขาวพี่น้อง อันนี้คือสีขาวเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาแต่กี้เอิ้นว่าดอกลั่นทมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นลีลาวดีนะคะ ลีลาวดีสีขาวค่ะพี่น้อง หลากหลายสีมากมาย สีเหลือง สีแดง สีส้ม มีเบิดซุมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกดอกอะไรอีกนะคะ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องชมดอกไม้เนาะค่ะเนาะ สวยงามมากมายค่ะ อันนี้คือทองอุไรนะคะ ทองอุไรค่ะพี่น้อง ทองอุไรนั่นเอง ที่ไหนที่ไหนก็มีเนาะค่ะเนาะ หลากหลายมากมาย ปลูกไว้ทุกที่เนาะค่ะเนาะ เป็นดอกไม้มงคลเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวยงามมากๆ ค่ะ สวยงามมากๆ ทองอุไร ทองอุไร มาดูใกล้ๆ ค่ะ มาดูใกล้ๆ ทองอุไรค่ะพี่น้อง ทองอุไร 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 นี่ค่ะพี่น้อง แดด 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 ทองอุไรค่ะพี่น้อง มากมายหลากหลาย แตกกิ่งสาขา และต่อมาด้วย จากทองอุไรนะพี่น้องเนาะ จากทองอุไร จากทองอุไรสิ ต่อมาด้วย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ไงคะ อันนี้คือดอกอะไรคะ รู้หรือเปล่าคะ สวยงามมากมายเลยค่ะพี่น้อง ดอกคุดค่ะพี่น้อง ดอกคุดเล็ก ถ้าคุดใหญ่ก็สิดอกใหญ่กว่านี้ เฮาก็เอาไปเฮ็ดแจกัน เอ้ย เฮาเอาไปเฮ็ดไอ้ขันบักเบง ไปพันใส่กับใบตองไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาสิเป็นไอ้แบบดอกเล็กค่ะพี่น้อง แบบดอกเล็กๆ ค่ะพี่น้อง ดอกไม่ใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ดอกคุดเนาะค่ะเนาะดอกคุด ดอกคุดนี่มันจะขึ้นอยู่นำตามป่าเด้อพี่น้อง นำป่าก็มีค่ะพี่น้อง ตามป่าตามดอนน่ะมีบ้านนอกเฮาอะ พาพี่พาน้องชมดอกไม้อย่างเดียวเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ มาดูดอกไม้ในซอยหมู่บ้านค่ะ จะมีแทบทุกดอกค่ะพี่น้อง จักดอกหยังเป็นดอกหยังนะคะเนาะพี่น้องเนาะดอกบางดอกก็ฮู้บางดอกก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อดอกไม้ ยายวาดก็บ่มีประสบการณ์มากมายขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องดอกแบบนี้ก็สิพอฮู้เพราะว่า ต่างจังหวัดก็มีบ้านเราก็มี ดอกทองอุไรจังซี่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็พอฮู้นะพี่น้องเนาะทองอุไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะ ทองอุไรก็มีเยอะค่ะพี่น้อง มีทุกที่ ดอกคุดนี่ต้นใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องสวยงาม แล้วจะมีดอกอีกดอกหนึ่งนี่ยายวาดไม่รู้เนี่ยคือดอกอะไรเนี่ย เนี่ยพี่น้อง นะดอกสีส้ม เนี่ยคือดอกอะไรพี่น้องโหบ่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ออกหมากออกดอก นี่ค่ะพี่น้อง ดอกอะไรคะเนี่ย สวยงามค่ะ ผู้ใดหูก็บอกยายวาดได้เด้อค่ะเด้อ ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ ยายวาดว่าได้ไปเปิด Google เบิ่งเนาะค่ะนะก่อนสิมาถ่ายยายวาดยางมาเจอค่ะพี่น้อง ยายวาดมาเจอก็มาถ่ายพอดีค่ะ สวยงามค่ะ บ่ฮู้ก็ชมความสวยงามไปเนาะค่ะเนาะยายวาดบ่ฮู้ค่ะพี่น้องฮู้ก็ บอกยายวาดด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกท่านทุกคน สวยงามค่ะสีส้มค่ะพี่น้อง เขาจะมีนี่ค่ะพี่น้อง ลูกของเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเขาสีออกเป็นดอกเป็นลูกน้ำนะคะเนาะสวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากมายค่ะพี่น้องดูดิ ขุดทองอุไร หลากหลายมากมายค่ะพี่น้องงามคักงามคัก สวยจริงๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้ว่าถ้าพี่พี่น้องนางเบิ่งดอกไม้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดินชมดอกไม้ ดอกทองอุไรทองอุไรสวยงาม สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามตะการตามากมายเลยค่ะ พี่น้อง โพดโพโพดโพงามค่ะ ดอกทองอุไร ตากแดดเด้อค่ะพี่น้องนี่ ยายวาด มาแต่ออกกำลังกายมาเจอดอกไม้สวยๆอดถ่ายบ่ได้ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศกับดอกไม้งามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมค่ะพี่น้อง สวยงามสวยงามทองอุไรทองอุไร ดอกไม้มงคลคือทองอุไรเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายวาดสิพาไปเบิ่ง อีกมุมหนึ่งว่าเป็นดอกอีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาคือดอกอะไรตรงนั้นยายวาดก็ไม่รู้นะคะ ไปดูกันค่ะพี่น้อง คลิปนี้ชมความสวยงามของดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง คลิปนี้ ดอกไม้สวยๆฝากตอนพี่น้องเด้อค่ะเด้อ FC ทุกท่านทุกคน ขอโทษที่บ่รู้ว่า ทุกดอกว่า บางดอกก็บ่ฮู้บางดอกก็ฮู้เนาะค่ะเนาะ สวยงาม สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ สวยงามอีหลีทองอุไรตัวนี้งามค่ะ ทองอุไรทองอุไรอยู่กับต้น ดอกพุดค่ะพี่น้อง มีผึ้งมีหยังมาตอมพร้อมด้วยพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดสิพาไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้องว่าดอกอีหยังข้างหน้ายายวาด พี่น้อง อันนี้ก็ดอกแก้วค่ะพี่น้อง ดอกแก้ว ดอกแก้ว สวยงามแล้วก็หอมมากมายค่ะพี่น้อง สวยงามดอกสีขาว ใบเขียวเขียวค่ะพี่น้อง นี่บ้านเฮาก็มีนะคะนะพี่น้องเนาะ อันนี้ดอกแก้วค่ะพี่น้อง ส่งกลิ่นหอมแบบประทับใจเลยค่ะ ดอกแก้วนะคะ อันนี้คือดอกแก้วค่ะ ยายวาดพาพี่พาน้องหาชมดอกไม้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมีแต่ดอกไม้ค่ะ ไปดูกันต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย แดดร้อนๆ โทรศัพท์ก็จะร่วง ไปค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มาดู อันนี้ก็ ดอกเฟื่องฟ้าค่ะพี่น้อง เฟื่องฟ้าสีส้ม สีแดง ดอกไม้มีหลากหลายชนิดค่ะพี่น้อง หลายที่บรรยายบ่ถูกแล้วค่ะเนาะ เฮาก็ฮู้ชื่อมั่งบ่ฮู้ชื่อมั่ง นี่คือดอกเฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษนั่นเองค่ะพี่น้อง มีสีส้ม แล้วก็มีสีแดงนะคะกำลังออกดอกค่ะกำลังออกดอกกำลังสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สีแดงแดงค่ะพี่น้อง สีแดงกำลังสวยค่ะพี่น้อง ดอกเฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะพี่น้อง สีส้มค่ะพี่น้องนี่สีส้ม โอ้ย บ่แม่นสีส้มสีแดงเว้ยบอกไปยายวาดเจ้าก็ได้ พาพี่พาน้องมาหาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้อง สีแดง อันนี้สีแดง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกเฟื่องฟ้าสีแดง เดี๋ยวยายวาดสิพาเบิ่งสีส้มกับสีชมพูเนาะค่ะเนาะ เฟื่องฟ้าสี อันนี้ยายวาดพาเบิ่งสีแดงเนาะค่ะเนาะ แดงอมส้มค่ะ แดงอมส้ม ดอกเฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษบ้านเฮานั่นเองค่ะพี่น้อง แล้วจะมีดอกสีชมพูด้วยนะคะ ดอกสีชมพูค่ะ ทางนี้ค่ะ มาค่ะ มา นี่ค่ะ ชมพู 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 ค่ะพี่น้อง สีชมพูสวยงามค่ะ สีชมพูหวานแหววค่ะพี่น้อง เฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษบ้านเรานั่นเองนะคะ ใครรู้ว่าชื่ออะไรก็พิมพ์บอกยายวาดด้วยเด้อ บ้านยายวาดเอิ้นดอกกระดาษเนาะค่ะเนาะ ดอกกระดาษหรือดอกเฟื่องฟ้าเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่สิมีเบิดซุสีค่ะพี่น้อง สีแดง สีส้ม สีชมพู สีเหลืองดอกหมากเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ สวยงามค่ะ เหลืองดอกหมาก สวยงาม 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 แต่สิมีอีกดอกอย่างหนึ่งยายวาดบ่ฮู้จักค่ะ คือดอกหยังยายวาดก็บ่ฮู้ อันนี้คือดอกเฟื่องฟ้าสีเหลืองดอกหมากเนาะค่ะเนาะ เหลืองดอกหมาก เหลืองดอกหมาก นี่ค่ะพี่น้อง เหลืองดอกหมากคู่กับสีแดงนี่ค่ะพี่น้อง สีแดง สีชมพูคู่กันนะคะ นี่ แดงกับชมพูคู่กันค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงามมากๆ ค่ะ เดี๋ยวยายวาดจะพาไปดูอีกว่า ดอกอะไรอยู่ด้านหน้าเรา คือดอกอะไร ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ยายวาดบ่ฮู้ อันนี้คือดอกหยังค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยงามมากๆ เลย นี่ ดอกอะไรคะเนี่ย สวยๆ ค่ะพี่น้อง สวยค่ะ สวย ดอกอะไรนี่ สวยมาก สีแดงค่ะพี่น้อง เขาจะมีทั้งสีแดงทั้งสีชมพูค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายวาดบ่ฮู้จักชื่อ อันนี้ผู้ใดฮู้ก็พิมพ์บอกยายวาดแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่านี่คือดอกหยัง ฟังเสียงไอ้นกไปนำเด้อค่ะเด้อ เขาจะมีสีชมพูด้วยนะคะ อันนี้สีแดงค่ะพี่น้อง ใบสิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ใบสิประมาณนี้ค่ะ ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง ฟังเสียงนกนำเด้อค่ะเด้อ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ต้นแคค่ะ อยู่ต้นแค เนี่ย ยายวาดบ่ฮู้จักชื่อค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงามค่ะพี่น้องนี่ สวยงามมากๆ ค่ะ เขาชื่ออะไร เขาชื่อดอกอะไรคะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ค่ะ ทั้งสูงๆ ค่ะพี่น้อง สีชมพูค่ะพี่น้อง สีชมพูนะคะ อันนี้คือสีชมพู แบบเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้จักชื่อ อันนี้คือสีชมพูนะคะ สวยงามค่ะ ถ้าใครรู้ว่าดอกอะไรก็พิมพ์มาด้วยค่ะ ยายวาดบ่ฮู้จักชื่อดอกไม้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่ายายวาดมาเจอแล้วอยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า ดอกไม้หลากหลายค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงามมากค่ะ เขาชื่อดอกอะไรยายวาดไม่รู้นะคะ นี่ บ้านยายวาดบ่มีค่ะพี่น้อง เรายังไม่ได้ไปศึกษาใน Google ดูนะคะ ฟังเสียงนกค่ะพี่น้อง เสียงนกธรรมชาติอยู่ต้นไม้ ม่วนขนาดเลย เสียงนกเขาคุยกันค่ะพี่น้อง พร้อมดอกไม้สวยๆ นะคะเนาะพี่น้อง ดอกไม้ก็สวย เสียงนก เสียงนก ดอกอะไรไม่รู้ และจะมีสีโอรสด้วยนะคะ มีสีชมพูแล้วก็มีสีโอรสด้วยนะคะ เขาชื่อดอกอะไรพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีโอรสสวยๆ ค่ะพี่น้อง ดอกอะไรคะ พิมพ์มาบอกด้วยค่ะ สวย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  สวยมาก สวยมากค่ะพี่น้อง ฟังเสียงนกนำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เสียงนก เสียงนก เสียงกาเว้าเว้าวอน เสียงนกค่ะพี่น้อง เสียงนก สวยสวยพี่น้อง สวยอีหลี คลิปนี้บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งดอกไม้สีสดสวยงดงาม นานาชนิด ไม่รู้ดอกอะไรต่อดอกอะไรเนาะค่ะเนาะ ไผฮู้ ดอกอันนี้ชื่อว่าดอกอีหยังก็พิมพ์บอกนะคะพี่น้อง พิมพ์บอกยายวาดด้วยนะคะ ทุกท่านทุกคน สวยงามมากค่ะ สวยงาม สวยงาม ชื่อดอกอะไรไม่รู้ เสียงนกกับเสียงยายวาดแข่งกันค่ะพี่น้อง หลากหลายชนิดวันนี้ หลากหลายสีด้วย อันนี้สีโอรสนะคะ สวยสวยค่ะพี่น้อง สวยมากค่ะ อันนี้สีชมพูค่ะ สีชมพูพร้อมกับหนวดฤาษีค่ะพี่น้อง สีชมพูค่ะพี่น้อง คลิปนี้ดอกไม้อย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวยายวาดจะพาไปดูชบาสวยๆ นะคะพี่น้อง อันนี้คือดอกชวนชมนะคะเนาะ ชวนชมที่เรานิยมปลูกกันเยอะแยะที่บ้านก็มีค่ะ อันนี้คือดอกชวนชมค่ะพี่น้อง พี่น้อง นกหลายหลายอยู่ต้นไม้ใหญ่ นกอยู่ต้นแคค่ะพี่น้อง ฟังเสียงนกค่ะพี่น้อง อันนี้คือชวนชมสีชมพูค่ะพี่น้อง ยายวาดสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกชบาเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ได้หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ หลายดอกคือกันพี่น้อง จักดอกหยังเป็นดอกหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูดอกชบาสวยๆ กับยายวาดค่ะพี่น้อง ไปค่ะไป ชบาสีชมพู สวยงามค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกชบาเนาะ ทุกคนก็สิฮู้เด้อค่ะเนาะ มันมีปลูกอยู่ทั่วไปนะคะ ชบาสวยๆ ค่ะพี่น้อง ดอกชบา ทั้งขาวทั้งชมพู ทั้งชมพูอ่อนชมพู ทั้งเหลืองแทรกกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หลากหลายสี อ้าว ดอกแคก็มีนะคะ พี่น้อง ดอกแคก็ร่วงลงมาค่ะ ดอกแคก็มีค่ะ ดอกแค ดอกแค ดอกสีโอรส นี่ค่ะ สวยไหมพี่น้อง ชบา ฟังเสียงนกฮ้องพี่น้อง อันนี้อีกสีหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ชบานะคะ ทุกท่านทุกคนที่ยายวาดรู้ก็จะรู้นะคะ ที่ไม่รู้ก็ถามพี่ถามน้องเนาะค่ะเนาะ พิมพ์มาบอกยายวาดได้เด้อค่ะเด้อ ดอกหยังคือยายวาดที่บ่ฮู้นะเนาะค่ะเนาะ สวยงามที่สุด ชบาสีแดง ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะพี่น้อง สวย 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 สวยที่สุดค่ะ ค่ะพี่น้อง สวยคักบ่ ดอกชบา ดอกชบาสีแดงค่ะพี่น้อง พี่น้อง หลากหลายมากมายเลย ตัวนี้ออกดอกดกขนาดเลย ชบา ชบาค่ะพี่น้อง ชบาสีแดงค่ะพี่น้อง นี่เป็นปุ่มเป็นพวงเลยค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ ชบาสีแดง สวยๆ ค่ะพี่น้อง สวยขนาดเลยค่ะ ดอกไม้หลากหลายชนิด คลิปนี้ยายวาดพาพี่พาน้องชมดอกไม้อย่างเดียวแล้วค่ะนะพี่น้องเนาะ งามงามงามค่ะพี่น้อง สวยงามกับดอกชบา ดอกนี่ ดอกตูมเขาค่ะพี่น้อง มีดอกตูม มีดอกบานนะคะ บานคู่กันค่ะพี่น้อง สวยๆ ค่ะ สวยคักสวยแน่ งามคักงามแน่ งาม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 ค่ะพี่น้อง ชมความงามของดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ คลิปนี้พาชมดอกไม้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดสิพาไปชมคุณนายตื่นสายเนาะค่ะเนาะ พร้อมดอกอีกอย่างหนึ่งที่ยายวาดไม่รู้นะคะ เป็นเถาค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เขาคือดอกอะไรคะเนี่ย สวยงามมากค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพูค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ สวยงาม แล้วเราก็จะมาดูคุณนายตื่นสายค่ะ สีชมพูหวานแหววค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายวาดก็ขอจบคลิปด้วยคุณนายตื่นสายเนาะค่ะเนาะ คุณนายตื่นสายสวยๆ สวยๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปของยายวาด พร้อมกับคุณนายตื่นสาย สวยๆ ค่ะ สวยๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดกระดิ่งดำให้ยายวาดนำเด้อค่ะเด้อ ทุกท่านทุกคน ฝากช่องของยายวาดไปนำนะคะ คลิปนี้บ่มีหยัง มีแต่ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ พาชมดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวัสดีและขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ สวัสดีและบ๊ายบายค่ะ